ว้าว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 ดี
ตู
เค เอส
มบบบบ
Present
บ
Supply motherfucker
ตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
วับวับวับมือว้าวเฮฮา
ตึงโต๊ะตึง โต๊ะ ตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
ว้าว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 เฮฮา
ตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
วับวับวับมือว้าว
ตึงโต๊ะตึง โต๊ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผมเอ้ยขวางว่ะอยู่ผม xcrosz นะฮะและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Bully นั่นเองเย่เย่เย่ quest ต่อไปที่เราจะไปทำกันก็คือเบสนั่นเองเบสเบสบายเบส นี่เมื่อกี้เราชนใครวะ โทษที sorry very much ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ เบสอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้น เฮ้ยก่อนรถไปหน่อยดิขี้เกียจเดิน ก่อนรถไปเฮ้ยโอ้โหไม่ทันเอาใหม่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  แต่รถมันก็วิ่งช้าอยู่ดีอะเราจะวิ่งทันรถไหมวิ่งไม่ทันรถเลยเว้ย เฮ้ยนี่เรายังอยู่ในฤดูหนาวอยู่นะครับ เทอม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 ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเฮ้ยจักรยานเอาจักรยานจักรยานเด็กรวยเฮ้ย เด็กรวยมานี่ขอจักรยานหน่อยเย่เย่เฮ้ยใครไล่วะตำรวจได้เลยวะตำรวจไล่ตำรวจไล่แล้วตำรวจไล่แล้วโหแค่ยืมแม่งเดี๋ยวไปคืนนะคุณตำรวจ โหเพื่อนผมก็ไม่ได้งกอะไรซะหน่อย นะแหมเอียดโอเคถึงเวลาแล้วครับเราทำ quest กันดีกว่าครับเบ้ ไปครับ อยากรู้จริงๆว่าไอ้ก๊อตนั่นมันมีอะไรที่ฉันไม่มีบ้างวะเออก็ไม่รู้สินะ นายคิดว่ามันตลกใช่ไหมล่ะนายคิดว่าฉันเป็นแค่ตัวตลกใช่ไหมเอาเหอะเพื่อนฉันเป็นราชานะเว้ยแถวนี้น่ะฉันฉันรู้ว่านายใหญ่เออแต่ว่าราชินีของฉันน่ะมันแรดและทุกคนก็กำลังหัวเราะเยาะฉันไม่ไม่ต่อไปแล้วฉันไม่ได้หัวเราะนะ เยี่ยมดีมากเพื่อน นายกับฉันเราจะสั่งสอนไอ้บ้านั่นให้อยู่ห่างๆราชินีของฉันแฟนฉันน่ะนะราชินีของฉันลากมันไปที่ตึกร้างในนิวคอนเวนทรีหลังยูเนียนฮอลล์ฉันจะไปรอสั่งสอนไอ้ลูกแมวนั่นที่นั่นโอเคแล้วเจอกัน อืมเราก็ต้องไปช่วย ไปเขาเรียกว่าอะไรช่วยมัน <laughs> ช่วยมันล่อมาโดนยำว่างั้นเถอะอ๋อโอเคได้นี่คือแผนของจอนนี่ใช่ไหมเราก็จะต้องแบบว่าช่วยราชา เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้วช่วยราชาให้ได้คู่กับราชินีอีกครั้งเราจะทำยังไงกับมันดีนะ ยั่วมันยังไงดียั่วมันยังไงดียั่วไงเฮ้ยไม่เอาเอาเป้าหมายนั้นเฮ้ยกูอยู่นี่ เฮ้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 เอาละครับเราล่อแล้วครับจังหวะนี้มันโมโหเราแล้วไหนดูซิมันจะขี่จักรยานตามเราไหม ไล่เราแล้วมาไล่เราแล้วมาไล่เราแล้วทุกท่านโอเค มามาตามมานี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันขี่เต็ม steam เลยนี่หว่าเดี๋ยวใจเย็นมานี่เลยพวกมานี่กูต่อให้ก่อนนะว้ายกลัวจังเลยกลัวจังเลยกลัวจังเลย ต้อง drift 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 หลบ <laughs> มานี่มานี่ตามมาดิตามมาตามมาตามมายัง ตามมามันตามอยู่วะเอามันหายไปไหนอะเอ้ยยังตามอยู่เว้ยยังตามอยู่เว้ย มาเร็ว จีบราชินีของราชาของกูเหรอมันนี่เดี๋ยวจะพาพาไปให้โดนจอนพวกจอนนี่ลุมกระตืบ ตามมาเลยพวกตามมา come on man อ้อยโอ้โหชนกันโอ้ยมันเอาพวกมาเยอะเว้ยมันเอาพวกมาเยอะเว้ย อ่าอ่ากูจะยอมมึงก่อนมาตามมาตามมาเร็ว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  ตามมาตามมายังตามมาแล้วเว้ยตามมาแล้วเว้ยตามมาแล้วเว้ย เฮ้ยนี่นี่ทางนี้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 รอดมารอดมา เฮ้ยพวกมานี่เร็วเอ้ยกลัวจังเลยอยู่กลัวจังเลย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 โอเคครับเข้ามาแล้วครับผมถึงเวลาโดนยำแล้วพวกมึง <laughs>
Well, hello, boy. Seems like you've been
เอาเลยครับโดนลุมยำแน่นอน มาฮะ มาครับ อ่าผู้หญิงของฉันถึงเวลาต้องชดใช้แล้ว อ้าวแล้วครับจังหวะนี้ทำอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับโอเคลงจักรยานดีกว่าแล้วก็ไล่ตืบโอ้โหโอ้โหจรวดเต็มเลย โอเคตีทีละคนค่อยๆตีทีละคนตีหมอนี่ใช่ไหมเก็บทีละคนก่อน โอเคมานี่เลยอุ้ยระเบิดเยอะแยะเลยอ่ะเอ้ยขึ้นจักรยานเหรอไม่ต้องลงมาลงมานี่โอ้โหไปแล้วครับหนึ่งศพโอ้ยถ้ามันวิ่งเร็วขนาดนี้เราจะต้องใช้จรวดครับจรวดเล็งใครดีเล็งใครดี ไปครับยิงจรวดอุ้ยไม่โดนว่ะโอ้จรวดยิงยากเอาหนังกระติกแล้วกันตกจักรยานตกดิเออตกแล้วตกโดนกระทืบมึงมึงเออเอาเหรอ เอาเลยครับ เออ เอ้ย โดนถีบโอ้ไม่ไม่มามายิงลงจักรยานตกจักรยานไม่โอ้โหปาอะไรใส่วะเนี่ย เรียนวิชาที่ร่ำเรียนมาที่ร่ำเรียนมากับลุงหลังโรงเรียนมาครับมาครับ ตึกตึกตึกแล้วก็ถีบมันถีบไงวะ ลืมลืมลืม combo หมดแล้วอะเดี๋ยวค่อยไป เรียนใหม่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูใหม่แต่ว่าตอนนี้ลุมยำมันก่อนเรียบร้อยฮะหมด หมดแล้วฮะโดนพวกจอนนี่ลุมกระทืบ ฮ่าฮ่า
Here's your cash. Now scram.
อ้าว ยี่สิบดอลลาร์หน่อๆของเราเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคจบกันไปอีกหนึ่ง quest นะฮะก็ไม่ได้ยากอะไรมาก นะฮะต่อไป quest ที่เราจะไปทำก็คือ Wrong Part of Town อยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยมันต้องเข้าเรียนแล้วว่ะ โอเคมาทางนี้ก่อน Wrong Part of Town มันอยู่โอ้โหเฮ้ยนี่มันทางรถไฟนี่ว่ะ sorry sorry very much ออกทางไหนวะ ออกทางไหนโอ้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 จักรยาน ถอยกลับหน่อยถอยกลับหน่อยโอเค ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าเป็นพวกของจอห์นนี่ไกลๆนะถ้าเกิดว่าไม่มีภารกิจหรือว่าไม่มีเอ่อ เนื้อเรื่องอะไรที่ต้องมาทำให้ บาดหมางกับเด็กช่างก็ตอนนี้ก็ยังถือว่ามีเด็กช่างเป็นพวกอยู่นะฮะมีเด็กช่างเป็นพวกนี้ดีนะเพราะว่าน่าจะเป็นพวกที่ต่อยเก่ง มากๆเลยแหละแต่ผมคิดว่าเด็กเด็กกีฬาน่าจะเก่งสุดเพราะว่าพวกนั้นแบบ รูปร่างกำยำเลยประมาณนี้ แล้ว quest นี้มันที่ไหนอะ Wrong Part of Town เนี่ย ลงในโรงเรียนเหรอวิจารณ์นี่ว่ะขอไปเข้าเรียนน้ำนึงเข้าเรียนวิชาอะไรอะ math math โอ้โห math เลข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 โอ้โหจานไม่จานต่อยหนักจังวะโอ้โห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 ไปแล้วจานจะไล่เข้าทางไหนวะเอ้ย โอ้โหหมดเวลาเรียนเลยไม่ทันว่ะบีบไข่จานแป๊บโอเค quest อยู่ไหน quest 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 โอเคเฮ้ยมันเหมือนทางไปตรงไหนวะ ห้องห้องสมุดเหรอ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็น quest ของเด็กโคงไอ้พวกเด็กเรียนอะไรเงี้ย อ่าโอเคทำก็ทำวะ ช่วยเขาหน่อยมา ลองพารับถ่าไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อน เพื่อนฉันต้องการความช่วยเหลือน่ะ เพื่อนนะ จอนนี่กับเพื่อนๆเอาแต่ก่อกวนฉันเรื่อง แอล จี พวกนั้นจะบ้าไปใหญ่แล้วนะคือคิดว่า แอล จี พยายามจีบแฟนเขาด้วยซ้ำ แอล จี กับโลล่าฉันรู้มันบ้า ใครๆก็รู้ว่า แอล จี ชอบผู้หญิงผมบลอนด์ ฟังนะหา แอล จี ให้เจอแล้วลากมันกลับมานี่ก่อนที่จอนนี่จะรู้ตัว โอเคมันอยู่ไหน ฉันไม่รู้ ฉันรู้แค่ว่าเขาไปทำโปรเจกต์คณิตให้แฮตทริกกับคอร์เนลุส เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่า แอล จี อยู่ไหนใคร คอร์เนลุสนายก็รู้นี่คนผอมๆในชมรมละครน่ะ อ่าที่แสดงเป็นจูเลียตในโรงละครน่ะ อ่าแล้วก็ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้วย <laughs> เอาจีเนี่ยนะ ไอลอร่านั่นคือ ผู้หญิงคนที่ผู้หญิงคนที่เป็นแฟนจอนนี่ไม่ใช่เหรอ แล้วเอาจี้ไปจีบลอร่าแล้วลอร่าก็สวยหยดย้อยขนาดนั้นแล้วเอาจี้เอาจี้อ้วนขนาดนั้นอ่ะนะ โอ้โหเอาจี้ก็คือไอเด็กขี้แตกคนนั้นอะเฮ้ย quest มันบอกว่าให้ทำตรงนี้ นี่เราต้องมาช่วยไอ้นี่เหรอ ไม่เอานะฉันรู้ว่านายรู้ว่ามันอยู่ไหน เออเขาอยู่ในร้านพิซซ่าโอเคนะปล่อยฉันไปเถอะ ฉันบอกแล้วไงว่ามันรู้อ่ะ <laughs> หุบปากนะแกรี่ พวกนายหา แอล จี ให้เจอลากไปเจอกันที่คลับเฮาส์ แล้วก็จัดการกับข้ออ้างน่าสมเพชนี่ด้วย กำลังรอคำนี้อยู่เลย <laughs> ผมรู้แล้วตัวการคือใครแกรี่นี่เองพูดปั่นหัวพวกมันอีกแล้วสินะ อย่าอย่าเอาละครับสุดท้ายเราก็ต้องมาสู้กับพวกเด็กช่างอยู่ดีครับถ้าเกิดว่าเราช่วยเด็กของพวกนี้ เออเตะตัดขาโอ้โห หนึ่งเออโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ถีบเอาละกูรู้คอมโบแล้ว ถีบ มามามึงเข้ามาดิเด็กช่างเหรอสู้นะเว้ยอุ้ยเด็กช่างต่อยเก่งเหมือนกันนะอุ้ยอุ้ย เอาเหรอฮะ ทลายกาด อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเรามีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะเอาหมดแล้วนี่ โอเคทีนี้เอาจี้อยู่ไหนบอกมา อ่า ไปทำพิซซ่ากับใครสักคน เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้จุดที่เอาจี้อยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็ต้องรีบไปช่วยเอาจี้ก่อนที่เอาจี้จะโดนลุมกระทืบตายอะ โอเค
Hero.
ไปครับไปช่วยเอาจี้กัน ต้องตามไปไม่งั้นเฮ้ยยืมหน่อยเรื่องเร่งด่วนเรื่องเร่งด่วนลงมาเดี๋ยวนี้เลยเรื่องเร่งด่วนมากๆเอาจี้จะโดนลุมกระทืบตายแล้ว
I wonder.
<laughs> เด็กช่างมันตามเอาจี้ไปอยู่ครับเราต้องรีบไปครับ
That F
ตำรวจวะตำรวจอยู่ข้างหน้า เฮ้ยตำรวจมาดิ สวัสดีคุณตำรวจอุ้ยตำรวจไล่แล้วตำรวจไล่แล้ว ข้างหน้านี่มีรถตำรวจนี่หว่า แต่รถตำรวจคันนี้ไม่ไล่นะฮะ ดูเหมือนจะอยู่ในย่านของคนจรจัดใช่ไหม ไปช่วยก่อนเดี๋ยวซวยเฮ้ยเฮ้ยรถยนต์รถยนต์แต่ยังงงอยู่ว่าทำไมเอาจี้ถึงไป ไปจีบลอล่า เฮ้ยนั่นมันจอนนี่นี่หว่า โอเคเจอเอาจี้แล้วเว้ย เฮ้ยไอชีแตกเอลจี้นายมีปัญหาใหญ่กับจอนนี่วินเซนต์กับพวกมันละ โดนลุมกระทืบแน่มึง โดนลุมกระทืบแน่กูบอกเลย กูมาช่วยแล้ว
So,
เอาล่ะแช็ค
Chad, honey, listen, it's just a hundred bucks.
ที่รักฟังนะ มันก็แค่ร้อยดอลเองอ่ะมัน
That's nothing to a man of your
ไม่มีมันไม่มีค่ากับนายหรอก
Oh, but Lola,
แต่โลล่าฉันต้องขโมยมันมาจากพ่อเลยนะแต่โลล่าฉันคิดว่าเธอกับฉันหุบปากไหนอ้วน แค่กระดูกใหญ่นะไม่ได้อ้วนนะ ฉันคิดว่านายชอบฉันซะอีกนายก็อย่างนั้นนี่ใช่ฉันชอบ
Some friend you
เพื่อนแบบนายน่ะนายต้องคิดว่าฉันถูกมากแน่ๆ
Just a
กะหรี่ถูกๆพอกันทีอ่ะ
That's it.
ไม่ไม่ไม่แต่โลล่าเดี๋ยวสิ
Smart ass.
Ridiculous.
เป็นผู้หญิงที่น่าขยะแขยงดูพวกนายสิโคตรน่าสมเพชเลยแต่ฉันคิดว่าฉันชอบเธอนะ
Believe this.
ฉันไม่เชื่อ นายทั้งคู่ควรพอได้แล้วฟังนะเราต้องไปจากที่นี่ก่อนที่จอห์นนี่วินเซนต์จะเห็นพวกนายอยู่กับแฟนของเขาเอลจี้นายเอาจักรยานผู้หญิงไปแช็คนายควรเป็นคนปั่นฉันว่าฉันต้องเป็นคนสู้อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดการเอง แต่แต่ฉันแค่ช่วยโลล่าติวเองนะจริงๆนะฉันฉันกลัวจริงๆอ่ะ ฮะ งั้นเขาก็ต้องอยู่แถวนี้แหละไปหาเขากัน เอาละครับถึงเวลาเพ่นแล้วครับ เขามากันแล้ว โอเคแล้วเราทำไงอ่ะ นั่นไงเอาจี้ อยู่อยู่ในจักรยานของผู้หญิงเนี่ยนะ เอาจี้เหรอทำไมมันแปลกตรงไหนอะโอเคพอรู้แล้วฮะ ยิงยิงพวกนี้ให้ตกใช่ไหมยิงให้ตกใช่ไหมว้ายตกจักรยานไปเลยว้าว้าบู เราจะต้องรีบสกัดครับดูเหมือนว่าเราอ่ะจะเป็นคนล่อ ล่อพวกเด็กช่างให้ออกห่างจากเอาจี้นะฮะเราไม่สนใจหรอกว่าพวกเด็กรวยจะเป็นไงครับแค่ใช้งานมันเฉยๆ โอเคลงไปเลยจ้า <laughs> มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วพวกเด็กช่าง ตกจักรยานไปพวก <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหปลามันปลาอะไรมาวะล่ะไข่เหรอไข่โอ้ระเบิดตายห่าละ แรงนะระเบิดอะอู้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 เอาแล้วไอ้อ้วนนี่มันตกไปแล้วสารเคมีก็มาเว้ย โอเค ขับไปเลยเร็ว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 เลย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  บินไปเลยวู้ฮู้ มา เด็กช่าง ไม่ได้อยากเป็นคนร้ายกับนายนะไม่ไม่ไม่ได้อยากเป็นคนร้ายเลยเราไม่ได้อยากแบบเป็นศัตรูกับนายแต่ว่า ยังไงอะ quest อะเราก็ ต้องทำตาม quest อะนะเราเลือกเองอะ เราเลือกที่จะช่วยเด็กโข่ง ตอนนี้ผมไม่สนใจครับคือผมไม่อยากเป็นพวกกับใครทั้งนั้นก็ช่วยๆกันไปโดดไปเลยนั่นแหละเยี่ยมแล้ว สุดยอดฮะเอาจี้หนีไปถึงไหนแล้ววะ แล้วทำไมมันไม่ตามเอาจี้แต่ตามเราวะเอองงไหม เอาแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออฉันคิดว่าหนีพ้นแล้วนะ เออขอให้ฉันพักหายใจแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันเป็นกับดัก มันเป็นกับดัก เหมือนมันจะรู้ตัวแล้วแคลปปั่นไปก่อน เอ้ยมันชื่ออะไรวะแคลปหรือแช็คแช็คอะไรวะจำไม่ได้โอเคยิงมันไปก่อนอือ อือตกไปตอนนี้เหมือนมันจะเริ่มรู้ตัวแล้วฮะว่าเราเป็นตัวล่อ มาแล้วมาแล้วอือ ลงไป ปั่นมาครับปั่นไปปั่นไป ไหนไปไหนโอ้มาแล้วโอ้ปลาไข่ ลงไปก่อนโอ้โห อือ โอ้โอ้ยิงไม่โดนอือ อือ อือ โอ้โหต้องยิงหลายทีกว่าจะลง มาแล้ว เอ๊ะทำไมพวกมันหน้าซ้ำๆเดิมๆมันทั้งนั้นเลยวะคือจับกระจานขึ้นมาวิ่งใหม่อะไรประมาณนี้เหรอตกลงไปเบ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  โอเคยังโอ้ยังมีอีกครับยังมีเรื่อยๆโอเคเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยหน้าโรงเรียนเหรอ น่าจะที่ไหนสักที่ ด้านข้างมาแล้วเอ้ย ด้านซ้ายมีไหมไม่มีโอ้โหโอ้โหใกล้กูแล้ว เออ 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 เยี่ยม เราเกือบแล้วจิมมี่เกือบถึงแล้วอีกไม่ไกลจอนนี่ไม่ใช่จอนนี่เหรอวะหน้าเหมือนจอนนี่เลย อยู่ไหนโอเคถึงแล้วหน้าโรงเรียนจริงด้วย อ่าเอาจี้มาถึงโดยปลอดภัยนะฮะแต่ทีนี้ทำไงอ่ะ ก็ต้องพาจอนนี่ไปหาเพื่อนใช่ไหม โอเค เยี่ยมเลยนายเจอเขาแล้ว เยี่ยมเลยจิมมี่นายเก่งมาก ขอบใจสำหรับทุกอย่างนะจิมมี่บางทีนายอาจจะมาที่หอสังเกตการมาเล่นเกมด้วยกันก็ได้นะ เออ เอ่อไม่เป็นไรอ่ะ อืม <laughs> สุดยอดฮะจิมมี่ทำได้ทุกอย่างแต่ว่า quest ช่วงนี้ทำไมมีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆนะโอเค part ละสอง quest พอต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม